ขบวนแห่ไทยเวียงนะคะได้เดินเข้ามาแล้วนะคะ ประมือพร้อมกับจังหวะไปเลยลูก โดยเฉพาะต่างจังหวัดนะคะ จะไปเห็นกิจกรรมที่เขาได้ทำร่วมกันนะคะลูก
ดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนอนุบาล 3/6 วันนี้พวกเรามานำเสนอเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือ วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 โดยวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก และเกิดมีพระสงฆ์รูปแรกขึ้น ถือเป็นวันแรกที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครบเป็นองค์พระรัตนตรัยครับ
ครูบุษรินนะครับก็เป็น
วันเข้าพรรษาเป็นวันที่ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรมค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระภิกษุเริ่มการอธิษฐานอยู่ประจำในวัด โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นเป็นเวลา 3 เดือน ในฤดูฝน เพื่อไม่ให้พระสงฆ์ไปเหยียบย่ำข้าวในนาของชาวบ้านเสียหายค่ะ
สบายให้ทุกท่านมีสมาธิที่สุด
กิจกรรมที่พึงปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา มีดังนี้ 1. ทำบุญตักบาตร 2. ฟังพระธรรมเทศนา 3. ปล่อยนกปล่อยปลา 4. ลดละเลิกอบายมุข 5. เวียนเทียนและจะมีการแห่เทียนจำนำพรรษา ไปวัดในวันเข้าพรรษาค่ะ โชคชัยขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่อนุบาล3หน่อยค่ะ วันนี้นะคะ ไหนไหนดูซิว่าเพื่อนๆเขามาพูดเกี่ยวกับวันอะไรคะ ใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ เกี่ยวกับวันอะไรนะลูก เอาตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับวันอะไรคะ วันอะไรคะลูก วันพระ วันพระค่ะเหรอคะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ ก็ใช่นะคะวันพระแต่จริงๆแล้วมันคือวันอะไรใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ วันอะไรนะคะ วันอะไรนะคะ
วันอาสาฬหบูชาค่ะ
วันอาสาฬหบูชาถูกต้องไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ แล้วอีกหนึ่งวันที่เพื่อนพูดคือวันอะไรคะใครรู้บ้าง วันอะไรนะคะ วันอะไรนะคะ เป็นระยะเวลากี่เดือนใครรู้บ้างคะ กี่เดือนลูก กี่เดือนนะคะ3 เดือนนะคะจำวัดเป็นระยะเวลา3 เดือนไม่ไปค้างแรมที่อื่นนะคะให้พี่อนุบาล3หน่อยค่ะ และอย่าลืมนะลูก
โชคชัยรังสิตขออนุโมทนาบุญท่านผู้ปกครองนักเรียน ครูที่ร่วมทำบุญนะคะถวายเทียนจำนำพรรษา จตุปัจจัยไทยทานในครั้งนี้ตัวแทนครูได้นำไปถวายที่วัดเขียนเขตและวัดจันทรสุขและวัดบางปรากฏคลอง15นะคะเดี๋ยวเด็กๆสาธุพร้อมกัน3 ครั้งนะคะลูกพนมมือเลยค่ะ พนมมือทุกคนเลยนะคะสาธุ สาธุ สาธุนะคะ
ไปลูก ตรงไปลูกตรงตรงไปเลยลงไปเลยลูกลงไปเลย ลงไปนู่นเลย